สวัสดีค่ะ ฟอร์ดแม่มิ้งนะคะ วันนี้มิ้งจะมานำเสนอนะคะ เป็นตัว XLT นะคะ สี่ ประตู ราคาตั้งขายอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นสี่พัน นะคะ ลองดูนะคะ วันนี้มิ้งจะแต่งอะไรให้มั่งค่ะ ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้า ford นะคะ ของเดิมจะเป็นโครเมียม เราทำการครอบใหม่ แล้วก็เปลี่ยนเป็นไม้ไอติมให้ค่ะ ยกชิ้นนะคะ ค่ะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็จะเป็นสกู๊ป สกู๊ปแรดของ Fitt ค่ะ สามารถเลือกแบบเลือกลายได้ค่ะ ค่ะ ด้านล่างนะคะ ก็จะทำการครอบกันชนหน้าให้ค่ะ เพิ่ม เพิ่มความดุดันให้รถนะคะ ค่ะ ส่วนครอบไฟหน้าเราก็จะมีแถมให้นะคะ ด้านข้างก็จะมีซุ้มล้อให้ หก นิ้วนะคะ มีหมุดเป็นหมุดหลอกค่ะ งานเราจะเป็นงานยิงซิลิโคนด้านในนะคะ ไม่มีการเจาะเข้าไปในตัวรถค่ะ งานเนียบนะคะ แล้วก็มียาแนวด้วยซิลิโคนอีกรอบหนึ่งค่ะ ส่วนล้อนะคะ จะเปลี่ยนเป็นล้อแม็กให้ค่ะ เป็นขอบ สิบหก นะคะ ลายดอกไม้ค่ะ พร้อมกับยาง Hankook ค่ะ เป็นขอบ สิบหก ค่ะ ลองมาดูใกล้ๆได้นะคะ ส่วนมีครอบครอบกระจกแถมให้นะคะ เบ้ารองมือกับครอบมือปกติเป็นโครเมียมนะคะ เราจะทำการครอบเป็นดำดำเงาให้ค่ะ แล้วก็มีราวหลังคาแถมให้นะคะ เป็นทรง Wildtrak ค่ะ ไม่ได้เจาะไปในตัวรถนะคะ ใช้งานได้จริงค่ะ ส่วนด้านข้างจะมีสติกเกอร์เลือกแบบเลือกลายได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยค่ะ มีครอบฝาถังน้ำมันแถมให้ด้วยนะคะ ส่วน roll bar เหล็กจะเป็นของ Outlander ค่ะ ใช้งานได้จริงนะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามแถมให้ด้วยนะคะ ค่ะ มาดูด้านท้ายกันค่ะ ด้านท้ายก็จะมีครอบไฟท้ายแถมให้นะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์ที่ฝากระโปรงท้ายค่ะ มีเบ้ารองมือจับแล้วก็พร้อมดาบให้ด้วยนะคะ กันชนท้ายของเราก็จะเป็นกันชนท้ายของ Outlander เป็นเหล็กนะคะ แถมให้แล้วก็เซ็นเซอร์ยังอยู่ครบทั้งสี่จุดนะคะ มีไฟสองป้ายทะเบียนด้วยค่ะ มีพร้อมหูลากสีแดงนะคะ เรามาดูรอบๆตัวรถกันค่ะ หลักๆรถคันนี้ก็จะแต่งแนวดำด้านนะคะ เป็นสีแดง ตัดดำด้านค่ะ เรามาดูภายในกันค่ะ ภายในเบาะของเดิมจะเป็นเบาะผ้านะคะ มิ้งเปลี่ยนเบาะให้เป็นเบาะหนังเดินด้ายตะเข็บสีแดงค่ะ เพื่อตัดกับสีตัวรถ ส่วนจอ รุ่นนี้จะเป็นจอ แปด นิ้วมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ก็พวงมาลัยมี เป็น พวงมาลัยเป็นไฟฟ้านะคะ แล้วก็มี cruise control มีอะไรอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ แถม เป็น ผ้ายางเข้ารูปให้ด้วยค่ะ ผ้ายางกระดุมเข้ารูปนะคะ ลองดูด้านข้างนะคะ ก็จะเปลี่ยนให้ หากลูก มาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นงานเรียบร้อยหน่อยนะคะ หากลูกค้านะคะสนใจแนวแต่งแบบนี้นะคะ ทักมาหามิ้งได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์แปดเจ็ด ค่ะ ศูนย์หกศูนย์สามแปดสามศูนย์ นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ฟอร์ดแม่มิ้งค่ะ ขอบคุณค่ะ